เรื่อง เสียงเงียบของแม่ในบ้านใหม่ บนถนนเส้นหนึ่งในเขตชานเมืองกรุงเทพมหานคร เต็มไปด้วยบ้านจัดสรรหรูแนวโมเดิร์น บ้านแต่ละหลังถูกออกแบบอย่างมีสไตล์ หลังคาแบรนด์เนม กระจกบานใหญ่ส่องแสงสะท้อนระยิบระยับ รั้วเตี้ยสีขาวตัดกับสนามหญ้าเรียบกริบ ไม่มีเศษใบไม้หล่นแม้แต่ใบเดียว หนึ่งในนั้นคือบ้านหลังใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จไม่นาน เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นตกแต่งด้วยโทนสีอบอุ่น ใช้ไม้จริงและวัสดุธรรมชาติประยุกต์กับความทันสมัยของเมืองหลวง มีระเบียงเล็กๆ ด้านหน้าไว้จิบกาแฟตอนเช้า ด้านข้างมีต้นไม้เล็กๆ ปลูกเรียงเป็นระเบียบ แสดงถึงความตั้งใจของผู้อยู่อาศัย ประตูบ้านเปิดไว้เพียงครึ่งบาน เผยให้เห็นผ้าม่านเนื้อดีพลิ้วไหวตามลมแอร์ภายในบ้าน เฟอร์นิเจอร์ไม้สีอ่อนวางเข้าชุดกับโซฟาหนังแท้ โทรทัศน์จอใหญ่ยึดผนังด้านหนึ่ง เด็กน้อยวัยประมาณห้าขวบกำลังดูการ์ตูน ส่วนผู้หญิงวัยกลางคนแต่งกายเรียบหรูกำลังเช็ดโต๊ะอย่างละเอียด แต่ในมุมเงียบหน้าบ้าน ใต้ร่มไม้ที่แสงแดดลอดผ่านใบไม้ลงมาเป็นจุดๆ มีหญิงชราร่างเล็กผมหงอกนั่งอยู่บนขอบบล็อกปูพื้นอย่างอ่อนแรง มือของเธอกำกระเป๋าผ้าใบเก่า ใบหน้าซีดเซียวเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา เสื้อผ้าของเธอไม่ใช่ชุดสวยแบบที่ผู้คนแถวนี้ใส่ แต่เป็นเสื้อเชิ้ตบางๆสีจืดที่ผ่านการซักมาไม่รู้กี่ครั้งจนลายแทบเลือน กับผ้าถุงสีจางที่ขาดปลายชาย หญิงชราไม่ได้เคาะประตู เธอไม่กล้า ถึงแม้บ้านหลังนี้ เธอเคยหวังไว้ว่าจะเป็นบ้านของแม่ด้วยเหมือนกัน แต่วันนี้ บ้านที่ลูกชายสร้างใหม่ กลับไม่มีใครออกมาต้อนรับเธอเลยแม้แต่คนเดียว เธอเงยหน้ามองบ้านหลังงามนั้นอย่างแผ่วเบา ในแววตาเต็มไปด้วยความคิดถึง และคำถามแม่มาถึงแล้ว แต่ที่นี่ ยังมีที่ให้แม่ยืนอยู่ไหม ลมเย็นพัดผ่าน เสียงใบไม้ไหวเบาๆ กลบเสียงในใจของหญิงชรา และเรื่องราวทั้งหมดกำลังจะเริ่มขึ้น เสียงเครื่องยนต์เบนซินของรถคันหรูดังขึ้นหน้าบ้าน หญิงชราที่นั่งนิ่งอยู่ใต้ร่มไม้รีบลุกขึ้นยืน แม้ขาจะเริ่มไม่มั่นคงนัก แต่ดวงตาเปล่งประกายขึ้นทันที เมื่อเห็นรถคันนั้นชะลอจอดตรงหน้าบ้าน ประตูรถเปิดออก ชายวัยสามสิบปลาย สวมเสื้อเชิ้ตแบรนด์ดัง กางเกงสแล็กเข้ารูป ก้าวลงมาจากรถพร้อมกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆ เขาคือต้นลูกชายของหญิงชรา แม่มาถึงแล้วลูก แม่รออยู่ตั้งแต่บ่าย ยังไม่กล้าเคาะประตู กลัวจะรบกวนตอนลูกทำงาน ต้นมองแม่ครู่หนึ่ง ก่อนพูดเบาๆแต่ไม่สบตา อ๋อ แม่มาเร็วจังครับ ผมติดประชุมทั้งวันเลยไม่ได้โทรหา หญิงชราไม่ติดใจอะไร เธอยิ้มเหมือนได้ยินคำขอโทษแล้ว ไม่เป็นไรลูก แม่ก็แค่นั่งรอเฉยๆ มีต้นไม้ให้ดู ก็ดีแล้ว แม่ชอบ ต้นพยักหน้า แล้วหันไปเปิดประตูบ้าน แม่เข้ามาก่อนครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาจัดห้องชั้นล่างไว้ให้แม่นะ จะได้ไม่ต้องเดินขึ้นลง ห้องของแม่ ห้องชั้นล่างเป็นห้องเล็กใกล้ครัว ไม่มีหน้าต่าง มีแค่เตียงนอนโต๊ะข้างเตียง และพัดลมตัวเล็ก ห้องนี้ดีจังเลยลูก แม่ไม่ต้องขึ้นบันไดแม่ไม่เคยอยู่บ้านแบบนี้มาก่อนเลย สวยมากจริงๆ เสียงของแม่เต็มไปด้วยความจริงใจ แม้ห้องนั้นจะเล็กจนแทบไม่มีที่วางกระเป๋า แต่แม่ไม่ได้สนใจ เธอเอากระเป๋าผ้าใบเก่าวางมุมเตียง แล้วลูบผ้าปูเบาๆ ด้วยมือเหี่ยวย่น เมื่อก่อนเวลาแม่อุ้มลูก แม่ก็เคยคิดนะ ว่าถ้าเรามีบ้านใหญ่ๆแบบนี้ ลูกคงสบาย ต้นยิ้มจางๆแล้วตอบกลับ แม่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ อยู่ที่นี่สบายๆ เดี๋ยวผมมีประชุมต่อคืนนี้อีก เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ แล้วเขาก็เดินออกจากห้อง ปล่อยให้แม่อยู่กับเสียงพัดลมเบาๆ และกลิ่นเฟอร์นิเจอร์ใหม่ที่ยังไม่จาง วันแรกในบ้านใหม่ ตอนค่ำ แม่ยกสำรับออกมาจากครัว เป็นไข่เจียวกับผัดผักง่ายๆ ใส่ชามเซรามิกอย่างเบามือ หวังว่าลูกจะชอบ แต่เมื่อเธอเชิญลูกชายมาทานด้วย เขากลับตอบขณะถือรีโมท วันนี้ไม่เป็นไรครับแม่ ภรรยาผมสั่งอาหารญี่ปุ่นมาพอดี เดี๋ยวแม่กินก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำ เธอพยักหน้ารับ ยิ้มเหมือนเข้าใจทุกอย่าง แล้วนั่งกินไข่เจียวคนเดียว ในห้องครัวบ้านใหม่ ที่ดูหรูหราเกินกว่ารสของไข่เจียวจะแทรกซึมเข้าไปได้ คืนนั้นแม่เข้านอนแต่หัวค่ำก่อนนอน เธอหยิบสมุดบันทึกเก่าๆ ออกมา พลิกหน้าสุดท้าย แล้วเขียนด้วยลายมือสั่นๆ วันนี้ลูกให้แม่อยู่ในบ้านหลังใหม่แล้ว แม่ดีใจ แม้ไม่ได้อยู่ใกล้ห้องเขา ได้ยินเสียงหัวเราะลูกอยู่ไกลๆ แม่ก็สุขใจ แม้ไม่ได้กินข้าวด้วยกัน แม่ก็ไม่หิวเท่าไหร่ แม่คิดถึงบ้านก็บ้าง แต่ที่นี่ ลูกบอกว่า สบายกว่า แม่จะอยู่ให้สบายเท่าที่แม่ทำได้ เธอปิดสมุดเบาๆวางมันไว้ใต้หมอน แล้วนอนหลับไป ในความเงียบของบ้านที่แม้จะใหม่ แต่ไม่มีเสียงของความผูกพันแบบเก่าเหลืออยู่อีกแล้ว เช้าวันใหม่ในบ้านใหม่เริ่มต้นด้วยเสียงเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ และกลิ่นขนมปังปิ้งจากเตาอบที่ควบคุมด้วยมือถือ แม่เดินออกมาจากห้องเงียบๆพร้อมผ้าขนหนูผืนเล็กวางพาดไหล่ ตั้งใจจะช่วยเช็ดโต๊ะ เช็ดเก้าอี้ ก่อนทุกคนจะตื่น แต่พอแม่จะหยิบผ้าเข้าไปในห้องนั่งเล่น เสียงแหลมของหญิงสาวคนหนึ่งก็ดังขึ้น แม่ขาผ้าผืนนี้ไว้เช็ดของลูกนะคะ อย่าใช้เช็ดโต๊ะเดี๋ยวมันมีกลิ่น แม่ชะงักมือทันที หันไปมองเธอ ลูกสะใภ้ของแม่ หญิงสาวแต่งตัวเรียบร้อยในชุดนอนแบรนด์เนม หน้าสวยแม้ไร้เครื่องสำอาง เธอยืนอยู่ตรงหัวบันได ถือโทรศัพท์มือถือไว้ในมือ มองแม่ด้วยรอยยิ้มบางๆ ที่เหมือนจะเป็นมิตร แต่แฝงด้วยระยะห่างบางอย่าง แม่ก้มหน้าลงเล็กน้อย แล้ววางผ้าไว้ที่เดิม ขอโทษจ้ะ แม่ไม่รู้ แม่แค่อยากช่วย ไม่เป็นไรค่ะ แม่พักเถอะ เดี๋ยวแม่เหนื่อย เดี๋ยวนี้บ้านพวกเราใช้ระบบอัตโนมัติแทบทุกอย่างค่ะ ไม่ต้องลำบากเหมือนเมื่อก่อน แม่พยักหน้าเบาๆ แล้วเดินไปนั่งตรงมุมโต๊ะอาหารเงียบๆ มื้อเช้าที่ไร้บทสนทนา ครอบครัวพร้อมหน้ากันที่โต๊ะอาหาร แม่เตรียมข้าวต้มหมูให้เหมือนที่เคยทำให้ลูกกินตอนเด็ก ใช้สูตรเดิมที่ลูกเคยบอกว่าชอบที่สุดในโลกแต่เช้านี้ ลูกชายไม่แตะต้องชามนั้นเลย ขอโทษครับแม่ ผมต้องรีบไป ผมมีนัดกับลูกค้าตอนเช้า เดี๋ยว ผมสั่งกาแฟกับแซนด์วิชจากคาเฟ่ที่ออฟฟิศเอานะครับ ส่วนลูกสะใภ้กินไปนิดหน่อย แล้ววางช้อนลงอย่างสุภาพ แม่ เดี๋ยวนี้เราต้องคุมน้ำตาลกับโซเดียมนิดนึงนะคะ หมูที่แม่ใช้ ติดมานิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ แม่ทำด้วยใจ หนูเข้าใจค่ะ แม่ยิ้มฝืนอีกครั้ง แม้จะไม่มีคำตำหนิใดชัดเจน แต่ก็ไม่มีคำชมหรือความสุขใจเหลืออยู่บนโต๊ะอาหารเลย ตอนสาย แม่ถือกล่องเล็กๆ ออกมาจากกระเป๋าผ้า ภายในมีพระเครื่องเก่าๆธูปเทียน และรูปของพ่อที่เสียไปแล้ว แม่เดินดูรอบบ้าน หามุมเงียบๆที่จะจัดวางหิ้งเล็กๆสักจุด แต่กลับไม่มีตรงไหนเลยที่เหมาะ ห้องนั่งเล่นมีของแต่งบ้านราคาแพง ห้องครัวเป็นระบบโมเดิร์น ห้องรับแขกเป็นมุมกาแฟเก๋ๆ ไม่มีมุมใดเลยที่เปิดรับพระเก่า หรือรูปถ่ายที่ไม่ได้ใส่กรอบหรู สุดท้าย แม่ต้องวางกล่องนั้นไว้ ในตู้เสื้อผ้าตัวเอง ห่อผ้าขาวบางๆ และจุดธูปในแก้วน้ำเปล่าทุกเช้า ช่วงบ่าย แม่โทรหาเพื่อนบ้านที่บ้านเก่า ยายตาเหรอ นี่ฉันเอง ย้ายมาอยู่บ้านลูกแล้วล่ะ สวยมากเลยนะ แต่ว่า เออ ก็ยังไม่ค่อยกล้าทำอะไร กลัวจะเกะกะลูกๆเขา ลูกหลานเขาทำงานกันหมดเลย ลูกสะใภ้ก็เรียบร้อยดี แต่ฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในบ้านคนอื่น ทุกทีที่เดินผ่านกระจก บางที ฉันก็คิดถึงบ้านไม้เก่า ที่ถึงจะโทรมแต่มันอบอุ่นกว่านี้ สายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะมีเสียงปลอบใจสั้นๆจากปลายสาย คืนวันนั้นก่อนนอน แม่เปิดสมุดเล่มเดิมอีกครั้ง เขียนเพิ่มไว้ด้วยลายมือที่เริ่มสั่นขึ้น วันนี้แม่รู้แล้วว่าบ้านใหม่สวยจริง สวยจนของเก่าๆของแม่ไม่มีที่วาง แม่พยายามทำตัวให้เล็กที่สุด ให้เบาที่สุด แต่แม่ก็กลัวเหลือเกิน ว่าความรักของแม่จะไม่มีที่วางอยู่ในบ้านหลังนี้ เช้าวันที่ สิบสอง สิงหาคม ท้องฟ้าแจ่มใส เสียงนกร้องจางๆ แดดเช้าอบอุ่นสาดผ่านหน้าต่างบานใหญ่ของบ้านสไตล์โมเดิร์น แสงสะท้อนลงบนโต๊ะกินข้าวที่วางแจกันดอกมะลิไว้ตรงกลาง แม่ตื่นแต่เช้าเช่นเคย เธอลุกขึ้น ล้างหน้า แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าชุดใหม่ที่ซื้อเก็บไว้จากตลาดนัดในหมู่บ้านเก่า เป็นเสื้อสีฟ้าอ่อนปากลูกไม้จางๆ ดูสะอาด เรียบร้อย และเหมาะกับวันแม่ ที่สุดเท่าที่เธอจะมีได้ เธอหวีผมเกล้าเรียบ เปิดสมุดบันทึก แล้วเขียนสั้นๆ วันนี้เป็นวันแม่ ไม่รู้ว่าที่นี่จะมีใครจำได้ไหม แต่แม่ดีใจที่ยังอยู่ใกล้ลูก เสียงเอะอะเริ่มดังจากหน้าบ้าน หลานชายกำลังงอแงเพราะไม่อยากใส่ชุดนักเรียน พ่อแม่พยายามเร่งให้เขารีบเพราะต้องไปโรงเรียนให้ทันงานวันแม่ ที่โรงเรียนจัดให้เด็กมอบพวงมาลัยให้แม่หน้าห้องเรียน แม่เดินออกมาช่วยแต่งตัวหลาน หวีผม ใส่ถุงเท้าให้ วันนี้หลานจะมอบพวงมาลัยให้แม่เหรอจ๊ะ อย่าลืมพูดขอบคุณแม่ดังๆนะลูก เด็กชายพยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม แล้วพูดไร้เดียงสา แต่คุณครูบอกให้กราบแม่ ไม่ใช่คุณย่านี่นา แม่ชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มตอบเบาๆ จ้ะ ถูกของหนูเลย กราบคุณแม่ให้เต็มใจเลยนะลูก บนรถที่ไม่มีที่นั่งให้แม่ แม่เกือบจะเดินตามลูกชายและลูกสะใภ้ไปที่รถ แต่หญิงสาวเอ่ยขึ้นก่อน คุณแม่คะ เดี๋ยวหนูไป โรงเรียนกับลูกและคุณต้นก่อนนะคะ ที่นั่งในรถมันแน่น เดี๋ยวกลับมาจะซื้อข้าวเหนียวหมูมาฝากค่ะ แม่พยักหน้า ยิ้มเช่นเคย จ้ะ แม่อยู่บ้านก็ได้ จะเช็ดหน้าต่างซะหน่อย ประตูรถปิดลงอย่างนุ่มนวล เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น แล้วค่อยๆลั่นจากไป แม่ยืนอยู่ริมประตูบ้าน หันไปมองแจกันดอกมะลิที่อยู่บนโต๊ะ ไม่มีใครยื่นดอกไม้ให้เธอ ไม่มีคำว่าแม่ครับ ผมรักแม่นะ ไม่มีแม้แต่คำว่าสุขสันต์วันแม่ กระจกที่สะท้อนคนเดียว แม่เดินผ่านกระจกบานสูงในห้องโถง เงาสะท้อนในนั้น คือหญิงชราผมงอก เสื้อฟ้าเรียบๆ ยืนอยู่ในบ้านหลังสวยหรูที่ไม่มีใครนึกถึงเธอในวันที่ควรเป็นวันของเธอ แม่ยกมือขึ้นลูบไหล่ตัวเอง ก่อนจะนั่งลงตรงเก้าอี้ข้างหน้าต่าง และหยิบสมุดบันทึกออกมาอีกครั้ง บันทึกวันแม่ที่ถูกลืม วันแม่ปีนี้ แม่ได้ยินเสียงหัวเราะของลูกหลานแต่ไกล ได้เห็นหลานใส่ชุดนักเรียน หล่อเหมือนพ่อเขาตอนเด็ก แม่ไม่เสียใจที่ไม่มีใครยื่นพวงมาลัยให้ เพราะดอกมะลิที่แม่อยากได้ คือคำว่า คิดถึงแม่นะ แม่ยังรอคำนั้นอยู่ แม้จะไม่ได้ยินมาเลยในวันนี้ แม่เขียนจบ ก่อนจะปิดสมุดเบาๆ วางมันไว้บนตัก แล้วหันมองภาพครอบครัว ในกรอบที่ตั้งไว้บนชั้นวาง ภาพนั้นมีลูกชาย ลูกสะใภ้ และหลาน แต่ไม่มีเธออยู่ในรูปนั้นเลย บ่ายวันแม่ ฝนเริ่มโปรย ฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเทา ลมเย็นพัดแรงขึ้น แม่ลุกไปเก็บผ้าที่ตากไว้ใกล้ครัว เธอมองออกไปยังรั้วบ้าน ไม่มีใครเดินผ่าน ไม่มีใครเรียก ไม่มีใครรู้ว่าวันนี้ ผู้หญิงคนหนึ่ง ยังรอเพียงคำเดียวที่ไม่เคยมา แม่ครับ สุขสันต์วันแม่ครับ เสียงฝนตกพรำๆในคืนวันอาทิตย์ทำให้บ้านเงียบยิ่งกว่าเดิม ครอบครัวนั่งรวมกันอยู่บนโซฟา ในห้องนั่งเล่น มีเสียงรายการวาไรตี้ เสียงหัวเราะของพิธีกร และเสียงกดมือถือเป็นระยะ ไม่มีใครสังเกตว่า แม่ไม่ได้ออกจากห้องตั้งแต่ช่วงสาย ไม่มีเสียงจานกระทบกัน ไม่มีชามข้าวต้มตอนเช้า ไม่มีมือเหี่ยวย่นที่ช่วยพับผ้า ไม่มีแม้แต่เสียงเปิดประตูเบาๆ ตอนลูกร้องว่าลืมของไว้ในรถ เก้าอี้ว่างข้างโต๊ะอาหาร เช้าวันจันทร์ มื้อเช้าในบ้านกลับเข้าสู่โหมดเร่งรีบตามปกติ ลูกสะใภ้จัดอาหารแบบเร่งด่วน เด็กชายกินอาหารสำเร็จจากถ้วย ต้นหยิบกาแฟสำเร็จรูปใส่กระเป๋า แต่แม่ก็ยังไม่ออกมาจากห้อง คุณ วันนี้แม่ไม่สบายหรือเปล่า ลูกสะใภ้ถามขณะเคี้ยวอาหารเบาๆ ไม่รู้สิ เมื่อวานก็เห็นแกเงียบๆ อาจจะนอนพัก ต้นเดินไปเคาะห้องแม่เบาๆ แม่ครับ ไม่มีเสียงตอบ เขาเปิดประตูเข้าไป ห้องเงียบเชียบ มีเพียงแสงแดดลอดผ่านผ้าม่าน เตียงปูเรียบร้อย เสื้อผ้าที่แม่พับไว้ยังอยู่บนเก้าอี้ แต่แม่ไม่อยู่ในห้อง โต๊ะข้างเตียงมีสมุดบันทึกเล่มเก่าเปิดค้างไว้ หน้าเดียวกันนั้น มีข้อความเขียนด้วยลายมือที่สั่น ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา บันทึกหน้าเกือบสุดท้าย แม่ขออนุญาตหายไปเงียบๆสักพักนะลูก แม่ไม่รู้ว่าการอยู่เงียบๆจะทำให้ใครรู้สึกอะไรไหม แม่ไม่ได้โกรธ ไม่ได้เสียใจ แค่รู้สึกว่า เสียงของแม่อาจไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วในบ้านนี้ แต่แม่ยังรักลูกเสมอ ไม่ว่าจะมีเสียงตอบกลับ หรือไม่ก็ตาม ข้างสมุด มีพวงมาลัยแห้งๆวางไว้ ดูเหมือนเป็นของที่แม่เก็บจากปีเก่าๆ กลีบมะลิร่วงหล่นเล็กน้อย แต่ยังหอมจางๆ หอมเหมือนคำว่าแม่ที่ไม่เคยหายไปเลย เงาที่กลายเป็นช่องว่าง ต้นรีบโทรหาเพื่อนบ้านเก่า โทรหาเพื่อนแม่ ไม่มีใครรู้ว่าแม่ไปไหน เธอไม่ทิ้งร่องรอย ไม่ฝากคำลา ไม่มีเบอร์โทร ไม่มีโน้ตเพิ่มเติม หายไป เหมือนกลิ่นข้าวสวยที่เคยลอยตอนเช้า เหมือนเสียงช้อนกระทบถ้วย เหมือนคำถามธรรมดาธรรมดาว่า วันนี้เหนื่อยไหมลูก บ้านหลังใหม่ยังคงเหมือนเดิม หรู สะอาด และเงียบ แต่ความเงียบครั้งนี้เริ่มกลายเป็นความว่างเปล่า ในคืนนั้น เมื่อลูกหลานเข้านอน ต้นกลับลงมานั่งที่โต๊ะอาหารคนเดียว เขามองไปยังห้องของแม่ประตูยังเปิดอยู่ เขาไม่ได้ยินเสียงใดๆ แต่น้ำตาของเขาค่อยๆไหล เงียบๆ เพราะเขาเพิ่งรู้ว่า บางเสียงเมื่อมันเงียบไปแล้ว จะไม่มีวันได้ยินอีกเลย อย่าปล่อยให้ความเงียบ กลายเป็นคำสุดท้ายของคนที่เรารัก เพราะเมื่อเสียงของเขาหายไป เราอาจได้ยิน ใจเราเอง ดังที่สุด แต่สายเกินไปแล้ว กลางคืนในหมู่บ้านชนบทเงียบสงบ ดวงจันทร์ครึ่งดวงแขวนอยู่เหนือยอดไม้ เสียงจักจั่นร้องแว่วมาแต่ไกล ท่ามกลางลมเย็นของเดือนสิงหาคมปลายฝนต้นหนาว ในตรอกเล็กๆ ที่เคยเต็มไปด้วยรอยเท้าและเสียงหัวเราะของเด็กๆ บ้านไม้หลังหนึ่งยังคงตั้งอยู่ หลังคามุงสังกะสีผุ ผนังไม้เก่าๆ มีรอยแตกบ้าง รั่วบ้าง แต่ยังยืนหยัดอยู่ท่ามกลางกาลเวลา หน้าบ้านมีหญิงชราผมงอกกำลังกวาดใบไม้ แม้มือจะสั่น แม้หลังจะค่อม แต่ใบหน้าของเธอมีแววสงบ และมีรอยยิ้มเล็กๆกลับคืนมา การกลับมาของลมหายใจ แม่กลับมาที่บ้านไม่เก่า โดยไม่มีใครบอก ไม่มีใครพามา ไม่มีใครรู้ เธอแค่เรียกรถสองแถว แล้วนั่งเงียบๆ จนถึงป้ายหน้าโพรงไม้ เธอเดินเท้าต่ออีกนิด ผ่านทุ่งนาแห้งๆ และบ้านที่คุณตา ประตูไม้ที่เคยร้องเอียดเมื่อเปิด ยังส่งเสียงเดิม หิ้งพระที่ไม่มีใครไล่ไปไว้ในตู้เสื้อผ้า ถูกจัดวางไว้สูงเหนือหัว เสียงลมตีหลังคายังดังเบาๆ เหมือนเพลงกล่อมยามค่ำคืน แม่จุดเทียนเล่มเล็กหน้ารูปพ่อ วางพวงมาลัยใหม่ที่ซื้อมาจากตลาดเช้า และพึมพำเบาๆเหมือนคนคุยกันมานาน กลับมาแล้วนะ พ่อ ที่นี่แม้จะเงียบ แต่แม่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครฟัง เพราะความเงียบที่นี่มันอบอุ่นกว่าบ้านหลังไหนๆ กลิ่นกาแฟโบราณกับม้านั่งเก่า รุ่งเช้า กรองน้ำร้อนลงแก้ว กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้านแม้ไม่มีเครื่องชงหรู แม่จิบกาแฟช้าๆ นั่งบนม้านั่งไม้ข้างบ้าน ที่ยังมีรอยขุดของลูกชายเมื่อสมัยเด็ก นกตัวเดิมที่เคยมากระรั้วบินกลับมาราวกับจำได้ เพื่อนบ้านคนเก่าหิ้วถุงกับข้าวมาเยี่ยม ไม่มีใครพูดอะไรเยอะ แต่แววตาเต็มไปด้วยคำว่ายินดีต้อนรับกลับบ้าน ในเย็นวันนั้น แม่เปิดสมุดบันทึกอีกครั้ง คราวนี้ลายมือแม้จะยังสั่น แต่ไม่สั่นเท่าใจ บ้านหลังใหม่อาจใหญ่โตและทันสมัย แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงแม่ บ้านหลังนี้ หลังไม้เก่าๆ ไม่มีแอร์ ไม่มีโซฟาหนัง ไม่มีประตูอัตโนมัติ แต่แม่ได้ยินเสียงตัวเอง และเสียงของความทรงจำที่ยังหายใจอยู่ในรอยขีดบนพื้น กลิ่นข้าวหุงด้วยเตาถ่าน และเสียงหัวเราะที่เคยมีจริง เธอพับสมุด และเก็บมันไว้ใต้หมอน ยิ้มเบาๆอย่างที่ไม่ได้ยิ้มมานาน บ้านใหม่ที่ไม่มีแม่อีกต่อไป วันต่อมา ที่บ้านหลังใหม่ ต้นตื่นมาแล้วรู้สึกแปลก เขาชงกาแฟเองครั้งแรกในรอบปี มองหาจานข้าวต้มที่ไม่เคยขาด และเมื่อเปิดห้องของแม่ ความว่างเปล่าก็ทิ่มตาอีกครั้ง บนโต๊ะข้างเตียง เหลือเพียงกล่องที่ใส่พระเก่าๆ กับธูปหนึ่งดอก ข้างในมีกระดาษแผ่นหนึ่ง ถ้าวันไหนลูกอยากได้ยินเสียงของแม่อีก กลับไปบ้านไม้หลังเก่า ที่ตรงนั้นแม่อาจยังหายใจอยู่ในทุกมุมเงียบๆ ที่ลูกเคยนั่งกินข้าว ที่แม่เคยนั่งรอ ต้นนั่งนิ่งใจเหมือนถูกกรีดด้วยมีดบางๆ เขาเพิ่งเข้าใจ ในวันที่ไม่มีแม่อยู่ตรงหน้า ว่าเสียงของแม่ไม่เคยดัง แต่มีอยู่ทุกที่ แค่เขาไม่เคยฟัง บ้านไม่ได้หมายถึงขนาดหรือความทันสมัย แต่อยู่ที่ใครหายใจอยู่ในนั้นกับเรา อย่ารอให้เสียงของคนที่เรารักหายไป ก่อนจะเข้าใจว่ามันสำคัญแค่ไหน เวลาผ่านไป เกือบเดือนหลังจากแม่หายออกจากบ้าน ต้นใช้ชีวิตอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาเริ่มนอนไม่หลับ เมื่อไม่มีเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินผ่านหน้าห้อง เริ่มไม่รู้สึกหิว เมื่อมองไม่เห็นจานข้าวต้มบนโต๊ะ เริ่มลืมรอยยิ้มของตัวเอง เพราะเงาของแม่ไม่สะท้อนอยู่ที่ไหนอีกแล้ว เขาเคยคิดว่าแม่เงียบ แต่เมื่อแม่หายไปจริงๆ เขากลับพบว่า ความเงียบของแม่คือสิ่งที่ดังที่สุดในหัวใจ วันหนึ่ง เขากลับไปที่บ้านไม้ ต้นไม่รู้ว่าแม่ยังอยู่ที่นั่นหรือไม่ แต่เมื่อก้าวเท้าเข้าสู่ลานหน้าบ้าน เขาเห็นเพื่อนบ้านคนหนึ่งยิ้มให้ และพูดเบาๆว่า แม่คุณเพิ่งไปโรงพยาบาลได้สองวันแล้วลูก เพลีย หน้ามืด ไม่ยอมบอกใครเลย ต้นรีบไปที่โรงพยาบาลท้องถิ่น และพบว่าแม่ยังนอนหลับอยู่บนเตียงสีขาวซีด มือลีบเล็ก วางอยู่ข้างสมุด บันทึกเล่มเก่าที่เปื้อนคราบน้ำตา แม่ยังไม่รู้ว่าเขามา แต่เขารู้ว่านี่อาจเป็นโอกาสสุดท้าย ที่เขาจะได้พูดอะไรกับแม่ คืนเดียวกันนั้น เขากลับมาที่บ้านไม้ นั่งอยู่ตรงม้านั่งเก่าหน้าบ้าน มือหนึ่งถือปากกา อีกมือจับกระดาษเปล่า เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ลูกชายคนหนึ่งพูดกับแม่ด้วยใจ แม้ไม่รู้ว่าแม่จะได้อ่านหรือไม่ ถึงแม่ ผมไม่รู้ว่าจดหมายฉบับนี้จะมาช้าเกินไปหรือเปล่า แต่ผมอยากบอกว่า ผมขอโทษ ขอโทษที่สร้างบ้านหลังใหม่ แต่ลืมสร้างที่วางใจให้แม่ ขอโทษที่เอาความสะดวกสบายมาแทน ความอบอุ่น ขอโทษที่ผมฟังเสียงทุกอย่างในโลกนี้ ยกเว้นเสียงของแม่ ผมเคยคิดว่าแม่เงียบลง แต่จริงๆแล้ว ผมต่างหากที่ทำให้แม่พูดไม่ได้ ผมอยากบอกว่า แม่ไม่ต้องกลับไปอยู่ ในบ้านไม่หลังนี้คนเดียวอีกแล้ว เพราะถ้าแม่ตื่นมาเมื่อไหร่ ผมจะกลับมาเป็นลูกคนเดิม ที่ฟังเสียงช้อนกระทบถ้วย ที่หอมแก้มแม่ก่อนนอน ที่ยิ้มให้แม่ แม้ไม่มีคำพูดใด ขอให้แม่ให้อภัยลูกคนนี้อีกครั้ง รักแม่เสมอ ลูกชายที่แม่เคยอุ้ม เงียบ แต่มีกลิ่นธูปเมื่อเขากลับไป ที่โรงพยาบาลอีกครั้งในเช้าวันถัดมา แม่ยังหลับเหมือนเดิม เขาวางจดหมายไว้บนอกแม่ ไม่มีคำพูด ไม่มีน้ำตา มีเพียงเสียงพยาบาลที่พูดเบาๆว่า คุณแม่ยิ้มเมื่อคืนตอนเราจับมือท่านค่ะ สุดท้าย คือการเริ่มต้น เรื่องราวอาจจบลงในหน้าหนังสือ แต่ต้นรู้ว่า เรื่องของเขาเพิ่งเริ่มต้น เขาย้ายกลับไปดูแลบ้านไม้หลังเก่า ปรับปรุงทีละเล็กทีละน้อย โดยไม่ทิ้งกลิ่นเดิม เสียงข้าวต้มในหม้อกลับมาอีกครั้ง แม้ไม่มีมือของแม่ แต่มือของเขาเองก็เรียนรู้จะใส่ใจเหมือนเธอเคยทำ และในทุกเช้า เขาจะเปิดสมุดบันทึกเล่มนั้น อ่านหน้าที่แม่เขียนไว้ด้วยรัก เพื่อเตือนใจตัวเองว่า เสียงของคนที่รักเรา ไม่จำเป็นต้องดัง แต่เราจำเป็นต้องฟัง ตั้งแต่ยังมีโอกาส จดหมายฉบับหนึ่ง อาจเปลี่ยนชีวิตคนได้ ถ้ามันถูกเขียนก่อนที่ปลายทางจะปิดลงด้วยความเงียบ อย่ารอให้เวลาหยุดเดิน ก่อนจะพูดคำว่ารักแม่ดังๆ เพราะไม่มีใครรู้ว่าเราเหลือโอกาสนั้นอีกกี่ครั้ง